สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับครูเอิร์นวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้ Article กันนะคะ มีใครเคยสับสนไหมคะว่าไอ้ Article a an the เนี่ยมันใช้ยังไง ใช้ตอนไหน ใช้เมื่อไหร่ ใช้ถูกหรือใช้ผิดยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Article กันพร้อมกับยกตัวอย่างประกอบให้ด้วย อย่างแรกเลยนะคะ Article a กับ an a กับ an เนี่ยมันแปลว่า หนึ่ง ใช้กับคำนามเอกพจน์ที่มีเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า กฎข้อที่หนึ่ง a ใช้กับนามนับได้เอกพจน์ที่มีเสียงพยัญชนะทั่วไปขึ้นต้น ยกตัวอย่างเช่นคำดังต่อไปนี้
A book. A table. A car. A man. A girl. A phone. A cup. A laptop. A bear. A pen. A house. A bag.
ต่อไปเราจะไปดูการใช้ a ที่ใช้กับจำนวนนับบางคำ
A dozen. A thousand. A lot of. A couple of. A hundred.
ต่อไปตัวอย่างที่สอง เราจะใช้ an กับนามนับได้เอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ a e i o u ยกตัวอย่างเช่น
An apple. An ant. An egg. An ear. An idol. An orange. An island. An eye. An umbrella. An onion. An eagle. An idea.
ต่อไปเป็นการใช้ an กับคำนามนับได้เอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วย h แต่เราจะต้องออกเสียงเป็นตัว o
An hour. An heir. An honest man. An honor. An herb.
ต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้ the นะคะ อันดับแรกก็คือการใช้ the นำหน้าคำนามที่มีสิ่งเดียวในโลก
The sun. The earth. The sky. The world.
สำหรับใครที่ยังคงสับสนระหว่างคำว่า the earth กับ the world the earth จะใช้พูดถึงโลกที่เป็นส่วนหนึ่งของภายนอกอวกาศ ส่วนคำว่า the world จะใช้พูดถึงภายในโลกที่เราอาศัยกันอยู่ตอนนี้นั่นเอง
The South Pole. The universe. The Nile River. The moon.
ต่อไปข้อที่สองคือการใช้ the กับสิ่งที่เคยพูดถึงมาก่อนแล้ว ยกตัวอย่างเช่น The girl we met last time is over there. หมายความว่าผู้หญิงที่เราเคยเจอครั้งที่แล้วอยู่ตรงนั้น เราเคยเจอผู้หญิงคนนี้มาก่อนแล้ว เลยจะต้องใช้คำว่า the นำหน้าคำว่า girl นั่นเอง มาดูตัวอย่างประโยคที่สองกันนะคะ Do you remember the forest we visited last month? ความหมายก็คือ คุณจำป่าที่เราไปเยี่ยมชมเมื่อเดือนที่แล้วได้หรือเปล่า สังเกตว่าคำว่า forest ในประโยคนี้ที่แปลว่าป่า คือป่าที่เราเคยไปมาแล้ว เลยต้องมีคำว่า the นำหน้า forest ตัวอย่างถัดไป I enjoy the book I told you so much. ฉันเนี่ยรู้สึกสนุกกับหนังสือที่ฉันบอกคุณไปมากๆเลยคำว่า the book ในที่นี้เราใช้ the นำหน้าคำว่า book ก็เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ฉันเนี่ยเคยบอกคุณไปแล้ว มาดูตัวอย่างสุดท้ายของกลุ่มนี้กันนะคะ That is the dog we normally see. นั่นมันคือหมาตัวที่เราเห็นกันเป็นปกตินี่นา สังเกตว่าคำว่า the dog มี the นำหน้า เพราะนี่คือหมาที่เราเคยเห็นมาก่อนแล้ว ต่อไปก็คือการใช้ the กับชื่อสถานที่บางประเภท รวมถึงประเทศบางประเทศด้วย ตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ คือประเทศ the United States of America ก็คือประเทศอเมริกานั่นเอง ตัวอย่างที่สอง the United Kingdom สหราชอาณาจักร หลายๆ คนเนี่ยมักจะสับสนระหว่างคำว่า the United Kingdom กับ England ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย the United Kingdom คือสหราชอาณาจักรที่มีประเทศอังกฤษ Wales Ireland แล้วก็ Scotland อยู่ในนั้น อังกฤษเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในประเทศในสหราชอาณาจักรนี้นะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างชื่อสถานที่กันบ้างนะคะ The Amazon River is the longest river in South America. เราใช้คำว่า the นำหน้า Amazon River ก็เพราะว่ามันคือชื่อแม่น้ำเป็นชื่อสถานที่ ตัวอย่างสุดท้ายของข้อนี้ We stay at the Hilton Hotel. โรงแรมฮิลตันก็เป็นชื่อสถานที่เราก็เลยสามารถใช้ the นำหน้าได้เลย มาถึงกฎข้อที่ สี่ ของการใช้ the ก็คือการใช้ the กับลำดับที่ ตัวอย่างประโยคแรก She is on the first floor. The first แปลว่าที่หนึ่งหรือลำดับแรก ดังนั้นประโยคนี้จึงหมายความว่า เธออยู่ชั้นแรก หรือเธออยู่ชั้นที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สอง The second step is adding sugar in the bowl. ขั้นตอนที่สองก็คือการเติมน้ำตาลลงไปในถ้วย ประโยคนี้นะคะมีการใช้คำว่า the second ที่แปลว่าลำดับที่สอง ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลย I was born on the third of November. แปลว่าฉันเกิดวันที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายน มีการใช้ the นำหน้าคำว่า third ที่แปลว่าที่ สาม ตัวอย่างสุดท้าย I am the first daughter in my family. ฉันเป็นลูกสาวคนแรกของครอบครัวของฉัน มาถึงกฎข้อสุดท้ายของการใช้ the กันแล้วนะคะ เราจะใช้ the กับคำนามเอกพจน์ที่ใช้แทนกลุ่มคน สัตว์ สิ่งของที่เป็นชนิดหรือเป็นกลุ่มเดียวกัน ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง My most favorite animal is the cat. เราใช้ the นำหน้า cat ในประโยคนี้เพื่อบ่งบอกถึงชนิดของแมวทั้งหมดที่เป็นชนิดเดียวกัน ต่อไป The tiger is the dangerous animal. ประโยคนี้ก็จะพูดถึงกลุ่มของเสือที่เป็นสัตว์อันตราย She plays the piano beautifully. เธอเล่นเปียโนได้อย่างไพเราะ แทรกนิดนึงคำว่า beautifully ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าสวยงามได้อย่างเดียวนะคะ มันสามารถแปลว่าไพเราะได้ด้วย ทีนี้กลับมาเรื่องของ the ที่มันอยู่หน้าคำว่า piano piano ในที่นี้ก็คือกลุ่มหรือชนิดของเปียโนที่เป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเอง ในที่สุดก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้ว The violin has a soothing sound. ความหมายก็คือเครื่องดนตรีไวโอลินเนี่ยมีเสียงที่ผ่อนคลาย ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงข้อควรระวังว่าเราจะไม่สามารถใช้คำว่า the ในกรณีไหนได้บ้าง กรณีแรกสิ่งที่พูดถึงในลักษณะทั่วไปหรือเป็น general things ยกตัวอย่างเช่น Dogs are friendly animals สังเกตไหมคะ เราไม่ใช้ the เพราะเราพูดถึงสุนัขโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นหมาตัวใดตัวหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งเราจะไม่ใช้ the กับชื่อบุคคลหรือชื่อเมือง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะบอกว่าฉันเนี่ยอาศัยอยู่ในกรุงเทพ เราบอกว่า I live in Bangkok ไม่ใช่ I live in the Bangkok เราจะไม่ใช้ the กับชื่อเมืองชื่อจังหวัดนะคะ ต่อไปมาทำแบบฝึกหัดการใช้ a กับ an กันบ้างดีกว่า ให้น้องๆลองตอบกันดูว่าพอทำได้หรือเปล่า มาถึง exercise สุดท้ายกันแล้ว ให้น้องๆเลือก a an the ให้ถูกต้องในแต่ละข้อ ไปดูกันเลยว่าจะทำได้ถูกต้องหรือเปล่า สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจชีทที่ใช้เรียนในวันนี้ หรือว่าอยากจะติดต่อเรียนเป็นการส่วนตัวก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นตลอดคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ